ท่านครับ ตอนนี้ทุกอย่างของเราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะอพยพผู้คนออกไปแล้ว ณ ตอนนี้ จะให้ผมทำไงต่อไป
ทุกอย่างของเราพร้อมแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย รีบขนของเราจะได้ไปกัน
ถึงศูนย์วิจัยขั้วโลกเหนือ ถึงศูนย์วิจัยขั้วโลกเหนือ ได้ยินตอบด้วย เปลี่ยน
ถึงศูนย์วิจัยขั้วโลกเหนือ รับชัด ระดับสัญญาณปกติ รายงานมาได้เลย เปลี่ยน
ขอรายงานสถานะขบวน RDL ของคุณตอนนี้ ย้ำ ขอรายงานสถานะรถไฟวิจัยและขนส่งประจำศูนย์ เปลี่ยน
ขบวน RDL จอดประจำรางหลักเครื่องพร้อมสตาร์ท ลูกเรือประจำแล้วบางส่วน ระบบโดยรวมปกติ ยังไม่มีเหตุขัดข้อง อากาศพื้นที่ศูนย์ยังทำงานได้ตามมาตรฐาน เปลี่ยน
แจ้งคำสั่งฉุกเฉินตามรายงานพยากรณ์ล่วงหน้า ภายใน 48 ชั่วโมงข้างหน้า พื้นที่ของคุณจะได้รับผลกระทบจากพายุระดับรุนแรง ย้ำ ภายใน 48 ชั่วโมง จะเข้าสู่แนวพายุหลัก ตามคำสั่งแอดมินดิวิชั่น ให้เริ่มอพยพบุคลากรทั้งหมดทันที ให้ขนย้ายตัวอย่างวิจัยและอุปกรณ์สำคัญชุดแรกขึ้นขบวนโดยไม่รอคำสั่งซ้ำ ศูนย์วิจัยขั้วโลกเหนือต้องพร้อมปิดระบบและทิ้งพื้นที่ก่อนพายุเข้าหลัก
รับคำสั่งฉุกเฉินจากศูนย์กลางและแอดมินดิวิชั่นครบถ้วน จะเริ่มอพยพขึ้น RDL ทันที และรายงานความคืบหน้าเป็นระยะๆ เปลี่ยน
ยืนยันการอพยพทันทีภายในหน้าต่างเวลา 48 ชั่วโมง หากมีความผิดปกติของสภาพอากาศหรือปัญหากับ RDL ให้แจ้งศูนย์กลางทันที ไม่ต้องรอรอบรายงาน จบการติดต่อ
นี่นอร์ธอีเธอร์เอาท์โพสต์ รับทราบ เริ่มขั้นตอนอพยพขึ้นขบวน RDL ตอนนี้
ท่านครับ เราได้ข่าวมาว่ามีสายลับบนรถไฟแห่งนี้มา แล้วนี่คือคลิปหลักฐานของเรานะ
สายลับงั้นเหรอ ถ้าเจอก็จัดการมันได้เลย
รับทราบครับ